อี พี ที่แล้วคนสนใจมากทำเรื่องชาคาเทลชานม และมีชาไทยชาสีส้ม แล้วก็มันมีหลุดสีเขียวมาอันนึง ผมไม่เข้าใจ ก็เลยทำ อี พี ต่อเป็น อี พี นี้แล้วกันเกี่ยวกับชาเขียวโดยเฉพาะ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เข้ามาสู่รายการชมไปบ่นไป วันนี้ตอนพิเศษ ผมออกมานอกสถานที่ feel จะญี่ปุ่นมากเลย ข้างล่างในคาเฟ่ที่เรียกว่ามิคาวะเหรอโอ้จำได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาลองชายี่ห้อคาวามิเป็นชาเขียวญี่ปุ่นเขามีอยู่หลาย flavor มาก แล้วผมอยากจะอยากจะกิน แต่ทำไม่เป็นผมเลยแบบภาวนาบอกขอให้ อาร์ แอนด์ ดี โผล่มาหน่อยดิ โอ้โห ตลกงี้ฝืดเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> สวัสดีครับเปอร์ครับ เมนูหลาย ๆ อันของ The Beef Master แล้วก็นี่แซนด์วิชที่ดังที่สุดในประเทศไทยในเซเว่นตอนนี้ก็คือนี่ คนนี้นะครับ เปอร์เนี่ยจริง ๆ แล้วเป็นคนที่คลั่งชามาก ก็เลยเข้าแก๊ปพอดีเดี๋ยวพี่เปอร์วันนี้จะทำให้ลองชิมทีละอัน เปอร์บอกว่าเริ่มกันจะทำ
มัทฉะทีรามิสุครับ
เราเริ่มกันยังไงเปอร์
วันนี้เราจะใช้ชาตัวนี้ครับเป็นโคอิฉะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าตัวนี้มันไว้สำหรับทำขนม
โอเค
เราก็เลยจะใช้ตัวนี้ทำขนมกันครับ
โอเค
วันนี้เราจะมีง่ายๆเลยทำที่บ้านได้ ถ้าบ้านมีเครื่องตีหรือจะใช้มือก็ได้นะครับ วันนี้ส่วนประกอบของเราจะมีครีมแท้นะครับ มีมัสคาโปน แล้วก็มีไอซิ่งครับ
ข้อแตกต่างของเราเนี่ยเรื่องเราจะไม่กินแอลกอฮอล์เนี่ยทีรามิสุปกติจะใส่บรันดีหรือแอลกอฮอล์เราไม่ใส่
ใช่
นะ
ฟูครีมมาใส่ไป เราก็จะตีมันนะครับ ด้วยความเร็วต่ำก่อน warm มันก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆเนี้ยเรา
เพื่อเพื่ออะไร
warm warm ครีมมันให้รู้ว่าเดี๋ยวมันจะถูกตีแรงขึ้นเรื่อยๆครับอ่ามันขึ้นเป็นวิบแล้วครับพี่โตเบาความเร็วลงนิดนึงใส่
ไอซิ่ง
ไอซิ่งใช่ครับ ระหว่างเรารอมันขึ้นวิบนะครับ เราจะมาตีมัทฉะกัน เพราะเราจะใส่มัทฉะไปด้วย แปรงตัวนี้ครับเป็นแปรงไม้ไผ่ที่เรียกว่าฉะเซน แล้วก็น้ำอุณหภูมิวันนี้เราใช้อุณหภูมิที่ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า องศา เพื่อไม่ให้ชามันสุกเกินไป
โอเค
แล้วไม่งั้นมันมันจะขม เราก็จะใส่มันแค่นิดนึงก่อน แล้วก็ใช้แปรงคนนะครับ แล้วก็ค่อยๆตี
แล้วรู้ได้ไงว่าคนโอเคแล้ว
คนจนมันเนียนเป็นอย่างนี้ครับ มันจะไม่มีเม็ดแล้วนี่เราจะประมาณนี้วิปเราเริ่มขึ้นแล้ว เราจะใส่มัสคาโปนลงไปนะครับ
เหมือนเนยกับครีมผสมกัน
อุ้ย อันนี้คัดออกแล้วนะครับ
อันนี้ต้องใส่เลยต้องใส่เลยเนี่ยผมชอบอย่างนี้ <laughs> แค่ครีมนี่ก็อร่อยนะผมนั่งกินตรงนี้นะเราจะใส่ในเมนูที่เนื้อแท้ป่ะ
อินชาอัลลอฮ์ครับ นี่เราก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ชิมไหมครับ
อ่า อืมมันจะกินสาหร่ายเลย
ทีนี้เราจะมาทำ layer มันแหละ เราจะเอาชาที่เราตีได้นะครับ ใส่ไปในอ่าง เราจะให้มันเหลวนิดนึงนะครับ เพื่อที่เราจะชุบมันแล้วให้มันดูดน้ำชาเขียวเข้าไปในตัว
ทำไม
อันนี้ Lady Finger มันคือขนมคล้ายๆขนมไข่
เทคนิคนะบอกทุกคนไว้ก่อนจะทำอะไรดมหน่อยก็ดีเราจะได้เข้าใจว่ามัน ทุกอย่างมันเป็นยังไงมันไม่ใช่ใส่ปากอย่างเดียวดมก่อนแล้วก็ชิมอันนี้ทำเป็น base layer ของตัวทีรามิสุใช่ไหม
ใช่
ต้องใช้ lady finger อย่างเดียวอะครับใช้ขนมปังได้ป่ะ
ไม่ได้
เพราะว่า
ไม่อร่อยครับ
ปกติแล้วถ้าเขาใส่พวกเหล้าพวกอะไรก็ในในขั้นตอนนี้ใช่ป่ะ
ใช่ ถ้าเป็นทีรามิสุปกติมันจะเป็นกาแฟ
กาแฟ
แล้วก็จะมีเหล้า ชั้นบนสุดเราจะเอาเป็นครีม เฉยๆนะครับ ครีมสีขาวเนียนๆ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำทำสนามหญ้าข้างบนกัน หลังจากนั้นเราจะทำสนามหญ้าสีเขียวนะครับ
อ่า
โดยใช้ผงชาเขียวตัวที่เราใช้แบบตัวเมื่อกี้เลย
ไอเนี้ยก็คือเกรดทำขนมในอย่างเงี้ยกลายเป็นสีเขียวเงี้ยใช้วัตถุดิบอันเนี้ยมันจะมันจะ economy กว่ามันจะถูกกว่าสามารถทำขนมในปริมาณที่เยอะได้นะครับ
เดี๋ยวเรารอมันสักชั่วโมงหนึ่ง
ตู้เย็น
ตู้เย็นครับ
ในชิลธรรมดา
ช่องชิลธรรมดาเข้าตู้เย็นให้มันเซ็ตตัว
เพื่อ เซ็ตตัว
ใช่ครับ
โอเคในขณะที่เราจะรอขนมเนี่ยตอนนี้มาเรื่องเอาจริงแล้วนะครับคนอยากจะให้เราคุยเรื่องของชาเขียวมาก
เดี๋ยวเราจะทำเป็นชาใบก่อน เขาเรียกว่าเซนฉะ
ทำไมต้องใบทำไมต้องผง
มันกินได้ทั้งคู่ครับ ชีวิตประจำวันเขาจะกินใบกัน จะเป็นน้ำใสๆครับ
อ่า อ่า
อืมผง
จะจะบางกว่าป่ะหรือไง
กินได้เรื่อยๆ
กินเรื่อยๆ
ใช่ครับ แต่ผงเนี่ยเขาจะเป็นเกรดแบบพวกมีพิธีการชงชารับแขกก็จะใช้ผง วันนี้มีสองตัวนะครับ เป็นเกนไมฉะ มันจะเป็นชาที่ใส่หอมกลิ่นข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ใช่ครับ
จริงๆผมผมกินแต่รสเนี้ยคุณเปอร์ก็รู้ผมชอบกินไอ้ข้าวคั่วโรส
ใช่พี่กินแต่วันนี้ แล้วก็อีกอันนึงเป็นเซนฉะ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองชงเป็นเย็นให้พี่โตชิมดู ส่วนอันนี้เป็นร้อน เรามากินร้อนก่อนดีกว่าครับ เราจะใส่ไปสักช้อนหนึ่งละกัน เพราะว่ากาชาเรามันเล็กใช้น้ำนะครับ ที่ร้อยองศานะครับ เพื่อเราจะเอาความข้าวคั่วมันออกมาเยอะๆนะครับได้กลิ่นหอมนะครับ
อ่า โอเคปกติเขาใช้กันแปดสิบแต่อันนี้เขาบอกให้ใช้ร้อยแล้วมันจะขุน flavor ออกมามากกว่าเพราะว่ามีข้าวที่ต้องการดึง flavor จากข้าวออกมานะครับ
นี่กลิ่นเริ่มมาแล้วครับ
เออได้กินเลยนะทันทีเลยนะไม่ได้โม้นะเนี่ยทิ้งไว้ประมาณกี่นาที
สักอึดใจเดียวพอครับ เพราะว่าเราใจร้อนครับ
พิธีกรรมของเขาจะรอนานในคนก็นั่งรอ
อ่าลองชิมครับ เศษชากินได้นะครับ มันจะเป็นตะกอนชานิดหนึ่ง
นี่โหกลิ่นหอมมากเลยอันนี้ควรจะกินเย็นหรือหอมเอ้ยไม่ใช่เย็นหรือร้อน
ร้อนก็ดีนะครับ กลิ่นชัดดี
อืม คือผมใจมันเทมาทางไอ้ข้าวคั่วมาแต่ไหนแต่ไรละนี่กินเพลินเลยนะ
มีอีกตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะชงเย็นกัน
ผมอธิบายนิดนึงชาเนี่ยมันจะมาจากสามเมืองอันนี้คือชิซุโอกะตอนแรกผมคิดว่าแฟนโนบิตะนั่นชิซุกะนี่ชิซุโอกะเนี่ยคือชานี้แต่ว่าก่อนชิซุโอกะเนี่ยจริงๆชานี่เขาปลูกที่โนมิอ่ะ
อูจิ
อูจิเนี่ยคือชาเมืองแรกที่เขาปลูกกันทีนี้เนื่องจากเมืองนี้มันเล็กพอมันเล็กเขาก็ขยับมาที่ชิซุโอกะซึ่งมันเป็นเมืองอยู่ใกล้ๆฟูจิเพราะฉะนั้นดินมันเปลี่ยนสภาพไปตามพื้นที่มันก็จะทำให้รสชาติของตัวชาเปลี่ยนกลิ่นเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนไม่ใช่แค่ชาหรอกทุกพืชแหละนี่คือสาเหตุที่เขาเลือกมาจากสองเมืองนี้เป็นเป็นเมืองผลิตชาตั้งแต่แรกอยู่แล้วอันนี้คือเซนฉะแปลว่าชาเขียวใบเป็นใบละเอียดแต่ไม่ใช่ผงนะครับเพราะฉะนั้นเขาเรียกเซนฉะนะครับเราจะมากินแบบเย็นคุณเปอร์ก็จะใส่น้ำอันนี้ที่กี่องศา
อันนี้ผมใช้น้ำแค่เจ็ดสิบเพราะว่าผมจะค่อยๆบิ้วมันให้มัน
บิวเลยบิวมันคึก
บิวให้พี่คือ
<laughs> บิวทำไมนะ
เราผมจะค่อยๆบิวกลิ่นมันออกมาเรื่อยๆ เราจะแช่มันนานนิดนึง
อ๋อ
เราเลยใช้น้ำอุณหภูมิต่ำหน่อย
อืม
แล้วก็เราเดี๋ยวเราจะเทใส่ไปในน้ำแข็งนี่ครับ
แล้วใช้เวลาเท่าไหร่
สีน้ำมันเริ่มออกเนี่ยเราก็ได้แล้ว
โอเค
ประมาณหนึ่งนาทีสองนาทีประมาณนี้นะครับ
เปิดเขาเขาเสนอให้เย็นนะครับ เข้มสำหรับผมนะสำหรับคนที่ชอบกินแนวชาเขียวเนี่ยผมว่ากินมันแบบไม่ต้องไปไปเดาเลยมันชัดเจนมากนะครับ
ทีนี้เรามากินมัทฉะกันแล้วพี่
คุณเปอร์
เราจะใช้ผงของคาวามิเนี่ยเป็นมัทฉะเกรดพรีเมียมนะครับ เป็นอิเสะมัทฉะ เขาจะเก็บเกี่ยวเนี่ยช่วงเมษาถึงพฤษภาเป็นช่วงที่ดีที่สุด
ครั้งแรกของปี
ครั้งแรกของปีใช่
อ่า
คิดว่าหลังจากหิมะละลายแหละพี่
ช่วงสปริงแรกมาถึงก็เก็บใบอ่อนมาเลย
อันเนี้ยใช้การบดแบบโบราณเลยก็คือเป็นโม่หิน
ใช้วัวลาก
ไม่ครับ
ออกมา
<laughs> เป็นเครื่องโม่โม่
เครื่องโม่
มันจะได้ผงที่ละเอียดนะครับ
ครับวิธีการเนี่ยทางทีมเขาบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกว่าเด็ด first harvest มามันนึ่งหยุดไม่ให้มันเหลืองนึ่งเสร็จปั๊บแยกก้านแยกก้านเสร็จปั๊บแล้วก็บดบดแล้วกลายเป็นผงอ่ะ
ใช่
โอเค
เราก็จะได้เป็นตัวนี้ครับ
ตัวนี้
เขาแนะนำว่าสามกรัมต่อน้ำหกสิบนะครับ
อ่าแล้วก็อุณหภูมิน้ำเท่าไหร่
น้ำหกสิบนะครับ
โอ้สีมันเขียวเข้มนะ
เราก็จะตีมันนะครับ
เนอะมันเป็นมันเป็นมันเป็นฟองอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
ต้องให้หมดปะไม่ต้อง
กรุ๊ปเดียวเลยครับ
<laughs> เยอะเหมือนกันนะเว้ยเนี่ย
ดมกลิ่นมัน
อืมบิสมิลลาห์
หอม มันจะไม่รู้สึกขม
แต่มันได้กลิ่น nutty อยู่ถ้าแบบว่ากูใช้ได้ละลิ้นเนี่ย <laughs> มันหลอกผมลำบากนะ
ร้อนนะครับ
อันนี้คือมันค้างมันค้างกลมอยู่อย่างนี้เวลากินน้ำร้อนก็ยังค้างอยู่นะมันเป็นกลิ่นถั่วเนี่ยที่ผมพูดอ่ะ
ได้กลิ่นความสดใหม่
อ่า อืมมัน อร่อยดีนะ
ลองกินใส่ที่เป็นเทรนอยู่ตอนนี้ไหมครับ เป็นเพียวมัทฉะ
อ่าเพียงมัทฉะ
โอเค
เขาฮิตไงเดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมจะฮิตตามหรือเปล่าผมได้ไม่บ้าเหอะนะแต่ว่าถ้ามันอร่อยก็อร่อย ผมว่ากินในชาพวกนี้ดีกว่ากินกาแฟนะกาแฟในเวลากินเนี่ยคาเฟอีนเนี่ยขึ้นปั๊บแล้วมันก็จะ drop เลยเพราะฉะนั้นต้องกินหลายแก้วพอเป็นมัทฉะเนี่ยพอมันขึ้นปั๊บแล้วมันก็จะ stable แล้วค่อยๆค่อยๆ drop อันนี้คือแบบใสเหรอ เพราะฉะนั้นทำตอนแรกก็คือใส่หกสิบมิลก่อนเสร็จแล้วก็ทำให้มันเป็นฟองเสร็จแล้วก็เติมน้ำเพิ่มถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวคุณเปอร์เขาจะชงแบบแบบใสให้ลองกินดูว่าเป็นไงบ้างเสร็จแล้วผมจะลองชิมดู อืมอร่อยเลย กลิ่นหอมมี nutty เข้าไปด้วยแล้วก็แก้วไม่เอียงไม่เป็นไรนะฮะอย่าไปซีเรียสมากนะครับที่บ้านไม่มีเดี๋ยวไม่กินอีกแค่แก้วปกติก็ได้นะครับ อืม
ตัวต่อไปเป็นอูจิมัทฉะ
เกรดพรีเมียมรองลงมาจากเมื่อกี้นี้นิดนึง
ใช่ เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าแตกต่างยังไง
จริงๆทุกอย่างนะผมบอกไว้ก่อนมันไม่ได้อยู่ที่ราคาข้อแรกต้องเอาตัวเราชอบก่อนบางทีพรีเมียมคนไม่ชอบก็ได้เกรดราคามันต่างเพราะว่าขั้นตอนการเก็บเกี่ยวฤดูกาลการกระบวนการ roast กระบวนนู่นนี่นั่นเนี่ยมันจะทำให้มีขั้นตอนเยอะขั้นตอนเยอะก็มีค่าใช้จ่ายเยอะมันก็เลยมีราคาที่สูงขึ้นมามันก็แล้วแต่เราชอบนะครับโอเค อืมอันนี้จะกลิ่นเขียวมากกว่าเมื่อกี้นี่กลมกว่านะกูติดหรูอีกแล้วติดแกมอีกแล้ว ไม่ได้ละกลิ่นใบไม้มากกว่าเขียวเมื่อกี้นี่กลิ่น nutty กว่า
ความแตกต่างก็จะลดหลั่นลงมา
ถ้าผมชอบนะเมื่อกี้นี้ผมชอบอันเมื่อกี้อันก่อนหน้านี้เป็นนิสัยส่วนตัวนะฮะไอ้คิงมันปั้นมาให้ติดแกรมสีอาจจะดูไม่ออกนะแต่ว่าผมว่ารสดูออก
เดี๋ยวเราชิมอีกตัวหนึ่งเป็นคู่เทียบกันตัวต่อไปนะครับตัวนี้เป็นมัทฉะกินทีนะครับของชิซูโอกะเดี๋ยวลองชิมกัน
เช่นเคยเราใช้น้ำแบบอุณหภูมิห้องก็ได้ อุ่นมาหน่อยหนึ่งก็ได้นะครับแล้วแต่เราอยากกินยังไงนะครับลีลาการ ชงเนี่ยมันต้องมีด้วยอันนี้สอนกันไม่ได้เกิดมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ
อันนี้กลิ่นดีนะครับ
แล้วฟองมันขึ้นเยอะนะ
ใช่ครับฟองดี ลองดูครับ
อือหืออันนี้เขียวสุดเลย ผมรู้อันนี้เขียวกลิ่นเขียวมันแรงสุดผมว่าเกรดมันมันตามแต่ไม่รู้ว่าเกรดมันตามหรือเปล่านะอิเซะเนี่ยผมเขียวน้อยสุด nutty เยอะสุดลองลงมาเมื่อกี้นี้อูอูจิผมว่าอยู่ตรงกลางระหว่างอันนี้กับอันนี้นี่เขาเติมน้ำมาแล้วผมจะลองกินอีกทีนะ ที่โอกาสเนี่ยกินกินเขียวแหลมมากที่สุด
นี่เรามีอีกสองตัวครับพี่อันนี้เป็นตัวอูจิเป็นเกรดเดียวกับชิซูโอกะ
เมื่อกี้นี้ตัวที่สองที่ผมกินแต่ว่าเป็นเกรดเดียวกับชิชิซูโอกะ
ใช่ตัวที่สองใช่ครับ ชิซูโอกะ
แต่คนละเมืองเพราะฉะนั้นกลิ่นก็จะแตกต่างกัน LongBeach เนี่ยนะเขาให้มาเขาบอกว่าเป็นอีกเกรดหนึ่งซึ่งราคาเริ่มต้นเลยสำหรับมือใหม่นะครับแต่ว่าเป็นมัทฉะร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกันก็บอกเฮ้ยโหก็ฮิตกันว่ะกูอยากเอาบ้างไม่เดี๋ยวตกขบวนใช่ไหมแต่ต้องกินของแท้หมายถึงว่ามัทฉะร้อยเปอร์เซ็นต์โอเคอันนี้คือขนมทีรามิสุมัทฉะที่เปอร์เขาทำให้กินในตอนแรกนะแช่ตู้เย็นประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งได้แล้วผมขอชิมก่อนแล้วกันอืม เนี่ยนะ บิสมิลลาห์ อืม อร่อย ขำอะไรเอง ไม่ได้กูกินไปแล้วขำ
ไอ้นี่บอกส่งมาได้ส่งมาได้
กินสาหร่ายมีครีมดีอร่อยนะอ่ะทีมเขาอยากจะกินแล้ว
เดี๋ยวจะทำโฮจิชะลาเต้ผมอยากจะให้มันเป็นนมสองชั้นครับเป็นนมเย็นๆแล้วก็มีฟองนมข้างบนแล้วเดี๋ยวเราทำเป็นโฮจิชะเนี่ยตีแล้วก็ราดมันลงไป
โอเค นมสองชั้นนะนมปกติชั้นหนึ่งนมฟองชั้นหนึ่งแล้วก็โฮจิฉะราดอีกชั้นหนึ่งถ้าไม่ได้ไม่อร่อยนะครับต้องดูท่าจำไว้ด้วย นี่ อันนี้คือนมที่เป็นฟองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
เราจะไม่ใส่น้ำแข็งมัน
เอ พี นี่นะฮะเพื่อทุกท่านเนี่ยผมกินเนี่ย สิบเอ็ดโมงตอนกลางวันแล้วก็น่าจะตื่นยาวถึงเที่ยงวันพรุ่งนี้ใครเจอผมแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเนี่ยก็เข้าใจไว้ด้วยนะครับ กินคั่วมาเลยนะครับ
ราดมันลงไป ประมาณนี้ นี่ครับ เราจะได้ layer ของมัน มันจะเป็น layer นมชาแล้วก็ฟองนมนะครับ พี่กินเข้าไปน้ำจะไหลเข้าไปก่อน แล้วฟองนมกับชามจะไหลตาม
กินผิดมาทุกครั้งนะครับวันนี้จะกินให้ถูก
เบาๆครับ
ทำไมมันหวานวะ
แซมเชื่อมครับ
น้ำเชื่อมเยอะวะ
นิดเดียวครับสิบกรัม
นิดเดียว
มันมีความกลิ่นคั่วๆ
เออโอ้ยอร่อยวันนี้อร่อยเฮ้ยเติมในเมนูเนื้อแท้เลย <laughs> มาสรุปกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างพูดอีกทีนะผมชอบยังไงมันไม่ได้เป็นบรรทัดฐานของทุกคนนะครับมันคือผมชอบยังไงถ้ากินเรื่อยๆผมให้อันดับสามนะผมเอานี่เกนไมชะผมกินได้เรื่อยๆแล้วผมผมว่าอันเนี้ยมันสำหรับผมผม กินแล้วมันมีความสุขดีหมายว่ามันความสุขดีเพราะว่ามันมันกินได้เรื่อยๆ
อันดับสามของผมผมเป็นสายชาใบผมชอบเซนฉะ
ชาใบ อันดับสองของผมอีเซตัวท็อปที่ให้อันดับสองเพราะอะไรเพราะผมกินได้ไม่บ่อยแต่ว่าผมคิดว่าคุณภาพมันสูงจริงดีจริงเปิดอะไร
อันดับสองผมเป็นโฮจิฉะ ผมเป็นสายชาใบแล้วก็ชอบกลิ่นชาชัดๆ
ส่วนอันดับหนึ่งของผมเนี่ย ก็คืออันนี้อันนี้อันดับหนึ่งเพราะว่าอะไรเมื่อกี้เปิดเทอมให้ใส่น้ำตาลมานะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของ roasting ของการคั่วเนี่ย ซึ่งผมชอบแนวนั้นอยู่แล้วอันนี้ผมให้อันดับหนึ่งเลยเมื่อกี้นี้นะครับเพราะหนึ่งเปิดทำให้กินบวกนมผมชอบนมอยู่แล้วแล้วก็ไอเนี่ยมันเข้ากับนมมากนะครับ
อันดับหนึ่งผมเป็นตัวนี้ครับ
อ่าสลับกัน
<coughs> ผมชอบตัวอีเซสำหรับวันที่เร่งรีบแล้วก็อยากกินของพรีเมียม ผมว่านี้ง่ายและจบได้อร่อยด้วย
โอเคสำหรับใครที่สนใจคาวามิเนี่ยลองดูใน Shopee นะครับยี่ห้อคาวามินะครับมีเพจทาง Facebook ก็มี Shopee มี Lazada มี TikTok มีนะครับก็หนำใจกันนะคราวที่แล้วชาสีส้มคราวนี้ชาสีเขียวนะครับคราวหน้าคิงจัดเกยชาให้ <laughs> ซึ่งผมจะไม่ทำรายการนั้นนะให้คิงมันทำเองแล้วกัน <laughs> ก็ฝากรายการชมไปบ่นไปดูเฉยๆไม่ได้นะครับดูไปต้องกด subscribe แล้วก็บังคับคนข้างๆเนี่ย subscribe ด้วยอย่าลืมผมเนี่ยพ่อบ้านมีลูกทำธุรกิจเคยเป็นนักร้องทุกแนวกูได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นเขียนมาในคอมเมนต์ว่ารีวิวเรื่องนี้ให้หน่อยเรื่องนี้หน่อยเรื่องนี้ให้หน่อยเรื่องหน่อยผมจะไปดูแล้วก็ติดต่อเข้ามาว่าเอ้ยอันไหนคุ้มสุดอันไหนดีสุดอันไหนพรีเมียมอันไหนคุ้มสุดในระดับ economy ในทุกอย่างนะครับติดต่อมาสำหรับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณครับ